ขณะนี้คุณกำลังอยู่กับน้องทองแจกของ ครั้งที่ 1 <laughs> แจกกันไปเลยนะ 49 ใบนะครับ เป็นโปสการ์ดนะ ก็จะมี 31 ใบเป็นแท้ไม่แน่ กับอีก 18 ใบเป็นแท้แน่ๆนะครับ ไอ้แท้ไม่แน่ก็คือ ผมซื้อมาเขาบอกว่าของแท้นะ แต่มันก็ดูไม่ค่อยแน่ใจนะ เห็นเขาบอกเป็นงานเก่าอะไรของเขาสักอย่างอะแต่มันดูดิมันแบบมันภาพมันก็เบลอแล้วก็เหลืองๆด้วย อาจจะแท้ก็ได้ใครจะรู้นะกับอีก 18 ใบนี่คือของแท้แน่ๆนะครับ และเพื่อกันไม่ให้คนที่ไม่ดูช่องน้องทองทีวีมาร่วมกิจกรรมนะครับ ผมก็จะวาดภาพไว้ด้านหลังโปสการ์ดไงวาดภาพที่ผมวาดประจำนะวาดรูปร่างอะไรแปะเอาไว้นะเขาจะได้ขายต่อไม่ได้นะ <laughs> นี่คือแผนการที่วางกันเอาไว้ และกติกาข้อแรกของการเข้าร่วมกิจกรรมก็คือ เลือกภาพก่อน เราต้องเลือกภาพที่เราอยากได้ก่อนนะครับโปสการ์ดอะแคปภาพเอาไว้ หรือไม่ก็วงเอาไว้ก็ได้ให้รู้ว่าอยากได้แผ่นนี้นะ และขั้นที่ 2 แต่งกล8 แต่งกันเป็นหรือเปล่าเนี่ย แต่งกล8นะครับว่าทำไมอะไรยังไงแต่งอะไรก็ได้ให้มันเกี่ยวข้องกับช่องน้องทองทีวี หรือไม่ก็เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนั้นอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่วรรคสุดท้ายนั้นต้องเป็นวรรคแนะนำตัวนะ ถ้ายังนึกไม่ออกเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าผมอยากได้ภาพนี้มากเลยผมก็ต้องไปแต่งกล8ละอ่ะเรื่องหิ่งห้อยนั้นมีดีที่เนื้อหา แสนล้านลาร่าเริงจิตพิสมัย ถ้าคนถามว่าดีจริงดีอย่างไร ก็บอกไปว่าตัวผมนั้นชื่อทอง คือวรรคสุดท้ายต้องแนะนำชื่อเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะได้เขียนเอาไว้หลังจดหมายให้ได้นะ แต่งกันคนละ1บทนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะเอาแบบง่ายๆแล้วแบบพวกติดตามก็แคปภาพมาลงอะไรอย่างนั้นอะแต่มันไม่ได้จริงๆอะอยากให้ของไปอยู่ในมือของคนที่อยากได้จริงๆนะครับ ก็ต้องเอายากขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะ ต้องคอมเมนต์บนโพสต์ในเพจน้องทองทีวีเท่านั้นนะครับ ถ้าไปคอมเมนต์ที่อื่นผมไม่นับนะ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากเขียนอยากท่องโชว์เองเลยก็อัดคลิปอัดเสียงอะไรมาแปะเอาไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มคะแนนความเท่ให้และถ้าไม่เกิดผิดพลาดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมแถมติ๊กเกอร์หน้าน้องทองเอาไปให้ด้วยแบบเอาไปแปะอะไรก็ได้ และก็เรื่องสุดท้ายถ้ามีคนเอาภาพเหมือนกันนะครับ ถ้ามีคนชอบภาพเดียวกันนะ อันนี้ก็ต้องแข่งกันนะครับ ว่าใครแต่งกลถูกใจผมมากกว่ากัน หรือสูตรลับก็คือเลือกภาพที่ไม่มีคนอยากได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีคนอยากได้ก็ไม่มีคู่แข่งไงพอไม่มีคู่แข่งปุ๊บโอ้โห แต่งกลยังไงก็ได้ ขอแค่มีแนะนำตัวยังไงก็ได้ของนะรายการแต่งกลนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาไทยถูกต้องนะครับ ไม่ต้องสัมผัสถูกอะไรมากมายก็ได้ขอแค่ผมอ่านแล้วแบบเว้ยอ่านแล้วมันตราตรึงใจนะ ส่วนพวกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นนะ แต่ถ้าทำก็จะได้แบบคะแนนจิตพิสัยเพิ่มขึ้นมาหน่อย และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ กิจกรรมนี้หมดเขตวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมทำคลิปประกาศให้นะครับ ว่าใครได้ของรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอ่านกลให้ฟัง อ่านกลของคนที่ชนะรางวัลให้ฟังว่าเขาแต่งกันยังไงนะ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบายนะ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่